กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 6 ครับมื้อนี้ครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้ครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางคือเก่าเหมือนเดิมครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ แดดช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้ก็ ห่อนคือเก่าเหมือนเดิมครับหลังจากเมื่อคืนนี้ได้รับน้ำฝนแน่นิดหน่อยนะครับ ดีกว่าบ่ตกนะครับ FC นะครับดีกว่าบ่ตก แต่ว่าอากาศก็ยังห่อนอยู่นะครับอากาศลดลงจักหน่อยนะครับอุณหภูมินะครับก็บ่ถือว่ากับ เท่ากับ1อาทิตย์ขึ้นหลังนะครับห่อนแห้งครับจนหญ้าตายนะครับ ครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้ แนวทางตัวเลขของน้องเมย่านะครับ แนวทางประจำงวดวันที่ 16 ครับพฤษภาคม 2567ครับคลิปนี้งวดนี้มีพิเศษนะครับสำหรับน้องเมย่านะครับ สิพิเศษแบบใดนั่นนะครับเข้าไปเบิงไปติดตาม ในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
ฝนพึ่ง
ฮ้อนครับเอา
ฝนตกเมื่อคืน
ฮ้อนกับอบอ้าวนี่บ่คือกันใน FC อบอ้าวนี่มันจะทำแบบว่าร้อนแบบอบอ้าวแบบ เหงื่อจะไหลซึม
พวกนะ
อยู่ตลอด
เว้าไทยอยู่นี่โอ้ยน้องคนใหญ่ไร เอาค่ะ FC น้องแม่ย่ามาในรอบนี้เพิ่นให้มาบ่คือทุกรอบเนาะปกติเพิ่นจะให้เลขวิ่ง2ตัวมาโตมันเข้าดีนะคะเลขวิ่งเพิ่นบานกามันมาหลุด
แม่น ครับ
นะคะหลุดแล้วนะคะบานี้ น้องเพิ่นจะมาให้ประกบคู่เป็นชุดเลขบนสำหรับชุดเลขล่างยังบ่ทันได้มาเอาชุดเลขบนไปพิจารณาก่อนมี
ว่าง่ายๆงวดนี้มีพิเศษ จับคู่ให้ด้วย
แมน
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ติดตามกันต่อไป โอ้ งวดนี้ถือว่าพิเศษนะครับ FC
ของน้องเมย่านะคะ มาครบบนของน้องนาติดตามมาหนึ่งพอ
ว่าจังได งวดนี้
เลขแค่หาโตเอาไปในหนังสือน้องคู่ผา มีแค่หาโตค่ะ FC นะคะเดี๋ยวฉบับสีเขียนให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปพร้อมๆกันผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นกะคือเตรียมนะคะเตรียมทัดจดเดี๋ยวฉบับปรับมุมกล้องใหม่ก่อน เพราะว่าตอนนี้เฮาท้ายทำกันอยู่3ช่อง ต้องให้ได้มุมกล้องแบบเป๊ะทุกช่องเนาะ มี
เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอเด้อครับ
ค่ะ อากาศร้อนค่ะแอดมินก็สิเว้าแบบว่า หลงๆลืมๆแน่ก็มีเพราะว่า อากาศมันร้อน
คำว่าหลงหลงลืมลืมนี่ก็แปลว่าคือไม่ค่อยจำเท่าไหร่ อาจจะมีหลุดบ้าง
เศร้าเว้าแม่พ่อใหญ่ไล เดี๋ยวฉบาสิไล่พ่อวิไลหนีนะคะ เพราะว่าฉบาอยากไล่เพิ่นเว้าไทย
ไม่ FC ก็มีคนแถวปทุมแถวกรุงเทพด้วยชลบุรีระยองจันทร์อย่างนี้ปากใต้ก็มีแถวสุราษฎร์
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อสิตั้งใจเฮ็ดคลิปเนี่ย
อย่างนี้ ก็ไม่ได้พูดอะไรก็พูดให้ฟัง
<laughs> พ่อใหญ่ไล่เป็นบ้าแล้วค่ะ FC มื้อนี้
คือไม่รู้เป็นยังไงได้กินต้มอึ่งได้คิดอยากจะพูดไทย
เอาไปร้านสาวเฟรโทรมาไปอ่ะนะคะ
โอ้โห
16 พคนะคะ67เอา
เอาครับมาติดตามกันนะครับน้องเมย่าครับถือว่างวดนี้น้องเมย่านะครับให้มาเป็นบนก่อนแม่นบ่ใช่ป่ะ
พูดอยู่นี่แหละภูผาพี่ดาวจะพูดด้วย
ให้มาเป็นบนก่อน
พี่ดาวจะพูดด้วย
เป็นชุดเลขบนบ่แม่นเลขล่าง
โอ้
พี่ดาวจะกิน
จังว่า
มีแต่บน
โอ้มาโอ้ให้มาครบพร้อม
ไปทาย
เอาคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลยนะครับมีมาครบพร้อมนะครับมาครบคือ3
เมื่อแม่อี
4 5 6 7 5ตัวมาครบ4 5 3 4 5 6 7นะครับก็ถือว่าเลขเลี่ยงเลยนะครับ3 4 5 6 7นี่คือมาครบของน้องเมย่าบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับอ่ะมารุ่นเล็กวิ่งต่อคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเขียนตามฉบับเลยนะครับวิ่งไปที่6กับ7เอา6ยังมาติดอีกอยู่ตัวนี้งวดที่ผ่านมาแตก116นะครับซี่งวดนี้6กับ7น้องเมย่าวิ่งมานะครับ
63นะคะ64 65นะคะ63 64 65นะคะ73
73
74
75
75
6ชุดโอ
ตัวกั้น
มีตัวกันนำ
ระวัง6กับ7จะมาด้วยกัน
โอ้
นะคะ FC ก็เป็นครั้งแรกที่น้องปล่อยชุดมาครบเหล็กวิ่งเพราะว่าปกติน้องจะให้เฉพาะเหล็กวิ่งมา FC ก็เลยติดตามเนาะ เลขที่น้องปล่อยมาเขาติดต่อกัน5-6งวดนะคะ จังมาหลุดไปนะคะ แล้วก็น้องเพิ่นก็เลยบอกอยู่ว่าถ้าโดนไปเพิ่นเสียมาปล่อยชุดครบบนแล้วก็เลขวิ่งแล้วก็ประกบคู่แล้วก็จะมีชุดเลขล่างเลขวิ่งประกบคู่ให้ FC เพียงช่วงแรกๆที่น้องมาเปิดตัวกับทางช่องเฮา5-6งวดนะคะน้องเพิ่นอยากให้เฉพาะเลขวิ่งมาเบิ่งก่อนถ้าเลขวิ่งมันเข้าดีเดินดีนะคะเพิ่นก็จะมาปล่อยชุดประกบคู่เพราะว่าชุดประกบคู่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่แล้วนะคะ
โอ้ออกง่ายๆ
ค่ะแมนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ FC เนาะ
ก็ถือว่า
เอาไหม
เขาให้ FC มีทางเลือกขึ้นเลยงวดนี้
ค่ะ ซึ่งน้อง
เป็นประเดิม
ค่ะน้องก็เลยมาเปลี่ยนให้นะคะ มาประกบคู่ให้นะคะ ปล่อยในรูปแบบใหม่ให้เพราะว่าน้องคำนวณอยู่แล้วนะคะน้องคำนวณอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า แนวทางนะคะของน้องนะคะเลขวิ่งเนี่ยมันเข้าดีน้องก็ได้บอกอยู่ว่าถ้า FC นะคะ อยากได้ชุดประกบคู่ก็ให้รอเพราะว่าน้องเป็นนักคำนวณที่ อายุหน่อย นะคะ จะเข้า20 ปีนะคะ จะเข้า20 ปีนะคะ เพิ่นคำนวณมาได้2-3 ปีแล้วล่ะนะคะ
โอ้
เป็นรุ่นนะคะ เป็นนักคำนวณรุ่นอายุน้อยนะคะบ่แม่นอายุมากเนาะถือว่าแนวทางน้องที่ฉบาได้เบิ่งมานะคะกับเขาดีของน้องนะคะน่าติดตามอยู่เนาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่คำนวณเก่งนะคะเนาะ ติดตามกันไปเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ รอบแรกที่น้องปล่อยชุดประกบคู่สิเข้าหรือว่าสิหลุดนะคะเฮาก็บ่รู้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังบ่มั่นใจในแนวทางของน้องก็คือให้แคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางก่อนถ้าเฮามักเฮาชอบนะคะเฮาจังติดตามเนาะ
ครับ
ตามนี้เลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเอานะคะ
ครับ เอาครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ FC จะได้มีทางเลือกบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งมาครบ แล้วก็ชุดจับคู่นะครับ
ค่ะอีกอย่างของน้องมันเป็นบนอย่างเดียวพร้อม
ครับ
นะคะ
แยกบนแยกล่าง
เป็นบนอย่างเดียวนะคะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เอานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางทีมงานเฮานะคะ ก็จะขอลาคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับทางช่อง ภูผาชาแนลชบาพารวย คุณพ่อวิไลให้โชคนะคะ ไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางทีมงานแฟนเพจเฮานำนะคะ จังใดก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะที่เอาสำนักไหนมาฝากมาตอนนะคะ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ